บอยพิษณุสุดปลื้มค่ะดีเจต้นหอมหอบสร้อยทองรับขวัญหลาน ในตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วนะคะบอยพิษณุนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแต่งงานกับภรรยาสาวอแมนดาใช้ชีวิตครอบครัวมีลูกสาวเป็นแก้วตาดวงใจแล้ว แน่นอนว่าหากใครติดตามเนี่ยจะทราบกันดีว่าบอยกับต้นหอมเขาสนิทสนมกันมากค่ะมักจะแกล้งกันผ่านทางโซเชียลบ่อยครั้งล่าสุดนี้พบว่าในช่อง YouTube ของดีเจต้นหอมเองทำคอนเทนต์ขณะที่นำของขวัญสร้อยทองคำน่ารักไปมอบรับขวัญหลาน ลูกของบอย คุณพ่อป้ายแดงเห็นร้องโอ้เลย เวลาต่อมาบอยเองก็ได้พูดคุยกันกับดีเจต้นหอมทั้งแสดงความขอบคุณเป็นชุดใหญ่ จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ